เขาก็กลัวคิดไง
อุ้ยวัดร้างทำไมดูสดชื่นจังเลย
เออเนาะ
ตาที่แล้วก็ไม่ได้ขีดเนี่ย
โอ้ก็ตอนที่แล้วมันเจอพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
เอาไม่ลงข้างล่างกันเหรอ
แต่นี้ก็อาจจะไม่เท่าไหร่ก็ได้ใครจะไปรู้
ว้าย
ก็ลองดูก่อนสิเฮ้ย
ประตูไปแล้ว
เพื่อนยามมาได้ฟาร์มของมานะเปิดจุกมา เออฟาร์มของไม่เป็น
ใครเขาให้เอายามาฟาร์มอีบ้า
เอา
ได้นะพี่
อุ้ยพายน้ำพังประตูไปหมดแล้ว
โอ้ยจุกให้น้ำไม่เป็นมันได้เจอมาหลายเดือนแล้วนะ
อือฮึ
หลายเดือนหลายหลายเดือนที่
เออเดี๋ยวนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เจอของเอกับเบลอะ โอเคในบทในบทแล้ว
ไปด้วย
ดอกมันเกี่ยวกาดแล้วแก อุ้ยดูมันใส่ชุดแต่มาก
ใส่ชุดสีฟ้า
ดอกไล่กู โอ้ยปลาดักด้วยว่ะ
ไม่ธรรมดา
อ้าวมันหนีเลยว่ะ
เอาเอเล่
อ้าว อีภูมิมา ภูมิมึงจะจบ
โอ้โห ไม่ไม่ไม่มันมียามันมีเส้นสินอยู่ เอา
เจริญกูบอกเลย
เจริญน้องนะ
อีดอก อีเฮียวแตกนะ
ข้างล่างมียานะ
น้องจะเอายังไงวะ
โดนโดนมาครับโดนโดนน้ำมนต์สองน้ำมนต์สามน้ำมนต์สาม <laughs> สมบูรณ์
อีฟู
ยาอยู่ข้างล่าง
เจกี้มาร์กด้วยถ้าเจอน้องไม่เห็นไม่ไม่เจอ
มาร์กไว้แล้ว
มาเป็นเบิร์ก
ลงตรงโบสถ์เล็กอะเดินลงโบสถ์เล็กก็เจอเลย
เจริญแล้วอีดอก
ไม่ผีพายอยู่นี่หน้าโบสถ์
ออกไปอย่ามายุ่งกับพี่กูเหี้ย
ลงบันไดมาได้ไหม
หมดเลย
มันเทาไหมวะน่ะ
เท้าเท้าพี่เท้า
ฉันดูไม่ออก
เออมันหัวใหญ่เจกี้ โหชิบหายเลยวะ
คนนี้น่าจะจ้ามพายเลยดูออก
อืมมันปาดมันปาใจเย็นใช่ไหมฉันก็หลบไม่ได้ ถ้ามึงจะใจเย็นขนาดนี้ไปนั่งสมาธิไปอีดอก
เออสร้างเกมนั่งสมาธิเล่นกันนะนั่นน่ะ
<laughs> สามไปดิอีดอก โทรไปโดนสามไปแล้ว
กำลังสวดอยู่
พี่อยู่บนหรือล่าง พี่อยู่
เข้ามาเลยอ่ะ จะตายแล้วว่าเจ๊กี้รู้เลือดดิ เลือดกูเท่านิพาเลย ถ้าเจแบบเมื่อก่อนนะกูเนี่ยว่า เสียงเหมือนดินจะถล่มเลยอ่ะข้างล่างอ่ะจิกกี้
อืมมันจะสุดแล้ว
มาแล้วอีดอก มาแล้วมาทางกูด้วยอีดอกมาแล้ว มันตามฉันอีดอก กูวิ่งหนีมึงนะ แบบวิ่งไล่จับเลยนะเอาไหม
มันเฟกไปนะ
เอากูนั่นแหละอีดอกกูเห็นเงามันเลยอ่ะ
มันเก้าเก้าหนึ่งแล้วต้องห้าคนในสองทีอ่ะ
ออกก่อนออกก่อนคนอื่นในโบสถ์ออก
มันไล่มันไล่เจนต่อ ฉันไปฟาร์มของก่อน
แปดสิบแล้วนะตรงเนี้ย
อุ้ย โดนตีฟรีสองอุ้ย
ฉันรู้สึกกลัวคนนี้มากเลย แบบยังไงมันเสียวตอนสวดเลย
มันตามหาแกนะมันตามหาแกนะ
อุ้ยไม่โดนไม่โดน
บูม วิไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไง ดอก
แล้วหลบตรงพิธีเอาสิ
เลือกทุก
ไม่โดน
ลงข้างล่างก่อน
ไม่โดน
อีโว
โอ้ยอันนี้โดนกูส่วนต่อกูนะนะเก้าเก้า
เก้าเก้าสองเหรอ
เอาล่วงนี้ฮะ
ต้าตรงนี้มียา
โจโย
น้องเลือดครึ่งพอดีให้ให้โชว์ให้โชว์ให้โชว์
เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เอาแล้วล่าสุดบอกว่าจูได้จูได้เปอร์เซ็นต์
มันมาเอาหนูแล้วว่า
ตรงนี้มี stamina
โจกไม่ได้แล้ว มันวันดาวใจมันปาลูกไปได้มัน
เอ้ยอีภูมิโชว์
เพราะ
อีเฮีย
มันมันไม่เอาหนูแล้ววะ
ภูมิแกลงมาฉันมียันฉันมีแผ่นแปะ
โอเคเกกระโดดกระโดดเอออะ
ลงมา
ตัวนั้นเก้าเก้าแล้วนะเก้าเก้า
ว้าเจ๊กี้ อีดอกแปะขังเลยอ่ะ กูจูพายแบบนี้ไม่เป็นเลยจ้า
โจโย โจโยโจโยจะไม่ได้เจอ
เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนโอเคจ้า
มีใครมาดักตบหรือเปล่าวะ
ไม่ได้เจอพายมันเดือนครึ่งเอาสิ
ทุกคนเดี๋ยวอีกพิธีหนึ่งฉันหาทูบไม่เจอ ยังไม่ได้สวดเลยฉันเซ็ตอ๋อนี่
เจกี้เจกี้น้องมาเจอกล่องแล้วแต่ว่า
กล่องอยู่ข้างบน
มันตามอีกแล้วมันตามกูอีกแล้ว
กล่องอยู่ข้างบนทุกคนตรงมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่เปิดก็ได้
ไปซับก่อน
ไม่โดนหรอกอีดอก
เมื่อไม่ได้เจอพายมาครึ่งเดือนฝีมือตกต่ำเยอะมาก
ไอ้เหี้ยมันวนด้าใส่กูมัน
มันหมดแล้วบอก
โอ้โห
ปากูไม่โดน สกี้ออก
เดี๋ยวตามหมอเดี๋ยวหมอทำให้
ตาบอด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 
thank you thank you อีดอกตายหาแล้ว อีเดียว
โอ้
ตาบอดตาบอด หลงแล้วหลงแล้ว
อีเด็กกูแตกแล้วหาทำมากอุ้ยภูมิแกเหมือนที่แกพูดเลยไม่งปาไปลงไม่วันด้าเลย เฮียมาก
โจกโยโจกโย
ตายคนแรกใช่ไหม
คนนี้อาดูดไปได้นะ
เออรู้ตั้งนานแล้วอีดูเตอร์
โอ้ย นี่ตรงกลางระวัง โอ้ยชาตอนนี้หลบไม่ได้อีกเนี่ย
ฉันอยากได้ยาจังเลย อียามันง่าย เปิดเลยสิโห
เก้าเก้า สองแล้วมั้ง
เหลืออันเดียวแล้วโชว์แต่ว่าโชว์จะตายห่าก่อน
เหลืออันนี้เหลืออันนี้
คนนี้ปลาไม่ปลาไม่โดนเลยนะ แรกๆปลาโดนแต่แบบ ปลารู้ทางแล้วมันแบะเฮียอยู่วันด้า
อ๋อหลบหลังเสาเอาปะล่ะ
หลบหรือยัง หรือยัง
ไม่โชว์ฟังอยู่นะ
แล้ว
อ่ะอีดอกเป็นฉันได้ไง
โอ้ย ฉันขอหายา
อ่ะ อ่ะ
ไม่กล้ายืนสวนกับโชว์เลยแม่งปลาหลังกูตายเลยเนี่ย เฮียมาก
เร็วๆมา
หายา
ช้าชิบหายเลย
หน้าเทาหน้าเทา
หกสี่แล้ว
อุ้ยฉันเดียวโดนอีกทีเดียว
ตาตรงบนตรงบนกลางเก้าเก้าอย่าง เอ้ยไม่ใช่ดิ
น่าจะเก้าเก้าโชว์บอกเก้าเก้าแล้วอะ
เก้าเก้าแล้วเหลือเหลือข้างล่างอย่างเดียวเหลือข้างล่างอย่างเดียว
นี่ลงความจะสินให้
สวดด้วย
ไม่สวดเลยเหลือเก้าเก้าเหลือข้างล่างอย่างเดียว
ว่า
มาแล้ว
มันมา
อะไรเอียอีเดียว อ่ะ
ฉันโดนทีเดียวฉันตุย
อ่ะ อี
พี่ต้าพี่ต้ามียัน แปะสามแปะสามเออเอาสิ
เออเอียว่าตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย ส่งไม่ต้องสวดแม่งละ
โอ๊ย เออ
นี่มันเอาพี่แล้วไปสวด
แล้วสวัสดี กลับหยุดแล้วบอกนะ
อีกนิดเดียวหีเลยแล้วกูจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวงง
ไม่รู้ โอ้ยหลบพี่หลบมัน
กูมึงต้องยืนแทงกูใช่ไหม
โอเค
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ว้าวโว้
เฮ้ยเกือบโดน
มึงหนีมาตรงนี้
ไม่โดนไม่โดนพี่โดนปลาไม่โดน
กระปะ
ปลาไม่โดนปลาไม่โดนปลาไม่โดนมันลงมาแล้วมันลงมานะ
อุ้ยมันเฮี้ยมากเลยอ่ะฉันตายจากคนแรกเลย ผมหยอกกูได้แต่แผ่นแปะสิวเนี่ย
ทุกคนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาหายาก่อน
ดินจะถล่ม
หนูก็ไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยโอ้ยเจอใต้น้ำเอามาทำไม
แหม อะไรคือการเข้าพิธีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหายาเหรอแต่อีเดียกูก็จะไม่ไหวใช่ไหมอีทีเดียว
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ช่างมันเถอะ ความสุขของมันน่ะ เข้าพิธีไปเถอะ
ไว้ที่ที่โชว์แล้ววะ
ก็โดนดราม่าเนี่ยแต่
ลงมานี่
ผีเข้าพิธีในคลิป
มัน ไม่ มันก็เป็น
อ้า
หน้าทางแกจริง
มันหักคอฉันทุกคน
กูอยากให้เกม
นี่มันร้าย
อยากให้เกมนี้มีสักห้าพิธีเนาะกูจะได้แยกได้
อย่าตายกันหมดนะอย่าตายทีเดียวนะ
จะสวดจะสวดจะสวด
คนไม่เจ็บไปสวด คนไม่เจ็บไปสวดดีกว่า คนเจ็บไปหายาไปเรื่อยๆ หายาไปเรื่อยๆ
กลับมาเอาอะ
บอกแล้ว คนให้คนไม่เจ็บไป
กำลังไปสวด
ยัน
เอาอีดอก
วนๆได้อีก
มานี่ภูมิภูมิมานี่
ภูมิ แปะก่อน ภูมิแปะ
ภูมิเข้ามา
ไปเอา stamina วิ่งหนี เออ ไป วิ่งขึ้นข้างบนภูมิอย่าลงข้างล่าง
อีบ้า มึงจะปาไม่ได้นะ
เจนสวด ภูมิชุบให้เลย เดี๋ยวพี่ดูให้ อุ้ย เอาอีภูมิมาทิ้ง ปึ๊บ เออ ไป รอบรอบ เออ อุ้ย หยุด
มันกลับมันกลับไป
จุดเสร็จแล้ว รอเหลือจุดอย่างเดียว
ต้องลุกต้องลุกกำลังลุก
โอ้ย เจนเจ็บแล้วด้วย
เหี้ย
อย่า อย่า
ไล่
ไม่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  ถ้าชุบ
ไปแล้วไปแล้วอีดอกไปแล้ว
โยนโยนเร็วๆเกิดแล้ว
ปิด ปิดประตูสิ
บอกพิธีให้เพื่อนด้วยเดี๋ยวกูจะแจกแล้วมัน
อุ้ย มันแตกออกมันแตกออกแล้วนะ
อีภูกูบอกให้ออกมา
ภูมิจุดภูมิจุด
ลบลบได้อยู่เร็วๆเข้า
สองทีโดนน้ำมนต์สองเจกี้เราเจกี้อย่าเข้าไป
อุ๊ย ตรงนี้ยังไม่ได้เก้าเก้านี่
แปดสิบ
มันหน้าเทาหน้าเทา
ฟางมันอะ
ทันทัน
สวย สวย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 เลย
ก็ต้อง
เลือดไม่พอหรอภูมิ
อยู่นี่อยู่นี่
คนเราก็จะไปไฟผีนะ
ไปด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่ะแล้วมึงลงไปทำไม
โอ้ก็ต้องลงสิมันไล่อ่ะ
เราต้องไปป่าช้าป่ะทุกคน
ภูมิตรงเนี้ยของเยอะมากอีตรงทางขึ้นน่ะแกระวังภูมิแกระวังออกมาก่อน
ไปป่าช้ากันไหม มามาภูมิพี่อยู่ข้างหลัง
ไปไปเอ้า
ต้องการกดยา
ใครมันวิ่งไปบวกวะนั่นอ่ะ
โอ้ยเจอยาแล้ว
อุ้ยโดนได้ไงอ้วนทีนี้อีอ้วนทีนี้ตีมันตีมันตีมันเออ
เออเออ
ขอหมดขอหมดอ่ะ
เออ เออ
หมดดอก
เราเก่งจริงๆจัด
อีดอกเออ
เอาใจกันแน่เอา
ไม่อยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีของ
ภูมิมาแล้ว
ไหมไม่ได้ก็แบนได้
มาก็มาเถอะกินประคำน้องสองกลัวอะไรน้องนะ
มึงดูเลือดกูเดี๋ยวทีเดียวเยี่ยมาก
เออ
หาทำมากเลยอีดอกไปบูธเนี่ย ทุกคนเราต้องเปิดกล่องเกมมิ่งแล้วตอนเนี้ย
เขาใกล้เขาตัวแดงยัง
ตัวก็แดง
โอ้โหโดนประคำซัดไปขนาดนั้น
พวกเราไอ้นี่คะแนนพวกเราสูสีกันมากเลยอะ
มันเอาหนูอ่ะ
ตอนนี้ไม่สนเรื่องคะแนนแล้วสนจะฆ่าอีเหี้ยเนี่ย ตัวระวัง
ขึ้นบันไดมาได้ไหม
แหมอีสัตว์
อ๋อมันลอยมันลอยมันลอย
จะเอาหนูบอกทางอยู่ส่วนนี่เอ้า
ไปไปวะ
อุ้ยตาย
อ่าเออ
<laughs> ได้เลย
เต้นเต้นดูมันเต้น
เยี่ยมมาก รับรับบทนะเต้นโนนัมเบอร์วัน
อืม